รื่องของการประชุม GBC
อืม
นะครับ แต่เป็นการประชุมที่มันเกิดขึ้นในท่ามกลางของมันมันนึกสนุกอะเรื่องสงครามที่จะมีการนั่งเฝ้าไม่ต้องหลับไม่ต้องนอนถ่างตาดูแล้วบอกว่าพรุ่งนี้ไปประชุมประธานวุฒิสภาไม่ได้นะต้องนั่งเฝ้าบัญชาการสงครามเอง
เขา เขาไม่ได้สนุกเขาตรากตรำเขาก็ค้ล้ายๆเรียกร้องความเห็นใจจากพลเมืองชาวกัมพูชาว่าเขาเนี่ยโอ้โหต้องมีน้ำอดน้ำทนในการเฝ้าติดตามสถานการณ์
โอ อืม อืม
อย่างไม่กระพริบตาเพราะว่าฝ่ายไทยเนี่ยไม่ยอมปล่อยเชลยศึกฝ่ายไทยเนี่ยยังมีแนวโน้มที่จะขยับขับเคลื่อน
ครับ
ปล่อยข่าวถึงขั้นบอกจะบุกจะบุกกัมพูชาแล้วอะไรอย่างเงี้ยนะส่วนเรื่องการประชุม
อืม
GBC นะก็ไปตั้งแต่เมื่อเย็นวานนะก็เอ่อทรัพย์ห่วงเอ้ยห่วงทรัพย์เอ้ยจิรายุห่วงทรัพย์โฆษกประจำสำนักนายกรัฐมนตรีนะในฐานะคณะกรรมการสปทกเนี่ยก็บอกว่าก็ไปแล้วนะฮะตั้งแต่ช่วงเย็นที่ผ่านมาก็ประกอบไปด้วยกองเลขานุการ
ครับ
GBC ก็เจ้ากรมกิจการชายแดนทหารเป็นเลขานุการคณะกรรมการชายแดนทั่วไป ไทยกัมพูชาผู้แทนกรมสนธิสัญญาและกฎหมายกรมเอเชียตะวันออกผู้แทนมหาดไทยผู้แทนสมช ผู้แทนกลาโหมก็จากสำนักงานนโยบายและแผนกรมพระธรรมนูญผู้แทนบกททกรมข่าวทหาร และยุทธการผู้แทนถบกรมวิชาการทหารบกนะกองกำลังภาคหนึ่งภาคสองกองกำลังสุรนารีผู้แทนกองทัพเรือ กองทัพอากาศสำนักงานตำรวจแห่งชาติผู้ช่วยทหารบกทหารอากาศประจำกรุงพนมเปญ ก็จะประชุมกัน สี่ถึงหก สิงหาเนี่ยล่าสุดนี่เขาบอกว่า
ครับ
สี่ถึงหก ตกลงไม่มีผู้สังเกตการณ์นะคุณพี่
อืมชุดแรกไม่มีรอบแรกเป็นระดับฝ่ายเลขาเจ้าหน้าที่ทั้งนั้นเลย
ไม่มีฮะ อ่าแล้ววันที่เจ็ดเนี่ยถึงจะมีการประชุมระดับ
อืม
ผู้ใหญ่เนี่ยนะเต็มคณะเนี่ยซึ่งพลเอกณัฐพงษ์นาคพาณิชย์บิ๊กเล็กนี่จะเดินทางไปร่วมประชุมโดยวันที่เจ็ดเนี่ยนะก็จะเปิดให้ผู้แทนจากมาเลจีนและสหรัฐเข้าร่วมสังเกตการณ์นะฮะ
ครับ ครับ
แต่ สี่ถึงหก ไม่มีนะครับนะตอนแรกผมก็ยังสงสัยเมื่อเช้ายังคุยกับคุณพี่หนุ่มว่า
อืม ว่าจะเข้าตั้งแต่วันแรกเลยเหรอ
เอ๊ะตกลงกันยังไงเนี่ยเออ
อ่าตกลงอืม
แล้ว บิ๊กเล็กบอกว่าต้องให้จบ ไม่เกินบ่ายของวันที่หกในในแง่คณะทำงาน
จะได้กลับมา อ่า
อ่าจะได้มาซักซ้อมเอ่อสรุปกันกับทางแต่ละฝ่ายแล้วก็ไปประชุมร่วม
ครับ ในวันที่เจ็ดเป็นวงใหญ่
ในวันที่เจ็ดอ่า
ครับ
อันนี้ถามว่าเอ๊ะหัวเรื่องใหญ่ๆมันจะมีเรื่องอะไรบ้างก็คงจะพูดถึงเรื่องของการหยุดยิงแล้วก็ในอนาคตจะยังไงกันต่อนะ
ครับ อืม
หยุดยิงนี่ก็คือความความเดิมเมื่อตอนที่แล้วที่ไปประชุมกันที่ เค แอล แล้วก็มาทุมต่อ เจ บี ซี ไปก็คือให้หยุดยิงห้ามเพิ่มกำลัง
ครับ
ห้ามเคลื่อนย้ายอาวุธอะไรต่างๆเนี่ยอยู่ตรงไหนให้อยู่ตรงนั้นไปก่อนเนี่ยนะฮะก่อน
อืม
แล้วก็เอ่ออันนี้ก็จะเป็นประเด็นหนึ่งซึ่งอาจจะต้องมีการคุยกันว่าเอ๊ะและแนวที่จะให้อยู่กันเนี่ยจะอยู่กันยังไง
อืม
กัมพูชาเนี่ยพยายามจะดึงกลับไปก่อนการปะทะนะฮะแต่ของเราบอกว่าไม่เอาเอาที่
อืม เอาปัจจุบัน
ที่เองหยุดยิง
อ่า
นะฮะแล้วก็อีกประเด็นหนึ่งที่คงจะต้องต้องมีการเรียกร้องจากฝ่ายกัมพูชาแน่ก็คือเรื่องของการปล่อยเชลยศึกสิบแปดคน
อือฮึ
นะเพราะเขาก็อ้างว่าเราไม่ยอมปล่อย
ครับ
ซึ่งเราก็บอกว่าก็ไม่ปล่อยเพราะว่าเราทำตามอนุสน
อือฮึ สัญญาของเจนีวา
อ่า
ครับ
ว่ายังไงบ้างนะอนุสัญญาเจนีวาเนี่ย
คือ มีรายละเอียดเยอะนะฮะ นั่นก็คือจะต้องดูแลให้เกียรติตามสถานะของเชลยศึกนะ คุ้มครองไม่ประทุษร้ายเรื่องของการทรมานบังคับขู่เข็นไม่มีนะครับ แม้กระทั่งการทดลองทางการแพทย์หรือทางวิทยาศาสตร์เนี่ยเขาครอบคลุมทั้งหมดเลย ก็จะปฏิบัติอย่างมีมนุษยธรรมนะ ปราศจากการดูหมิ่นหรือเผยแพร่สู่สาธารณะโดยไม่เหมาะสม ส่วนชีวิตความเป็นอยู่ก็ต้องจัดหาสิ่งจำเป็นขั้นพื้นฐานอาหารน้ำดื่มเครื่องแต่งกาย ดูแลสุขภาพอนามัยการรักษาพยาบาล
อืม
นะ รวมถึงห้ามมิให้กักขังเชลยศึกในสถานที่คุมขังตามประมวลกฎหมายอาญา แม้กระทั่งสิทธิในการปฏิบัติกิจกรรมทางศาสนาทุกอย่างนะ ก็ต้องดูแลเป็นอย่างดี
คือเรายืนยันว่าไอ้เชลยศึกจำนวนเนี้ย
นะ ครับ
มันมาจากหลังการปะทะ
อืม
แล้วพอหยุดยิงตอนเที่ยงคืนแล้วแลบๆไปนิดหน่อยเนี่ยนะที่บริเวณบ้านสำแตอำเภอกันทรลักษณ์ศรีสะเกษในคืนวันที่ยี่สิบเก้ากรกฎาคมเนี่ย
ครับ อืม
พอมีการหยุดยิงกันแล้วเนี่ยมันมีกำลังพลฝ่ายกัมพูชาจำนวนยี่สิบนายนี่แหละที่ยอมจำนนต่อการสู้รบเพราะฉะนั้นกองทัพบกก็เข้าไปดำเนินการปลดอาวุธควบคุมตัวตามกระบวนการทางทหารก็ถือว่าเป็นการปฏิบัติตาม
ครับ
บทบัญญัติของอนุสัญญาเจนีวาหนึ่งเก้าสี่เก้านะซึ่งทั้งสองประเทศเป็นภาคีร่วมกัน
ครับ
อนุสัญญานี้บัญญัติไว้ชัดเจนว่า
อืม
สถานะเชลยศึกจะเกิดขึ้นก็เมื่อคู่กรณีทั้งสองฝ่ายอยู่ในสถานะของความขัดแย้งด้วยอาวุธและผู้ที่ถูกควบคุมตัวเป็นบุคคลซึ่งสังกัดกองกำลังติดอาวุธของรัฐฝ่ายตรงข้าม
อืม
นะเมื่อเป็นเช่นนี้มายอมจำนนกับเราเราก็ถือว่าเป็นเชลยศึก เพราะนั้นการจะปล่อยเชลยศึกตามอนุสัญญาเจนีวาหนึ่งเก้าสี่เก้าเนี่ยก็ต่อเมื่อ ความขัดแย้งด้วยอาวุธสิ้นสุดลงโดยสมบูรณ์
อืม
นะเรายึดตรงนี้นะแล้วก็บอกว่าไม่ใช่เพียงการหยุดยิงไม่ใช่หยุดยิงปุ๊บปล่อยตัวไม่ใช่เราก็ต้องควบคุมตัวเอาไว้แล้วก็ต้องมีการเจรจา
ครับ อืม
เอ่อ เพื่อยุติความขัดแย้งด้วยอาวุธอย่างสิ้นสุดโดยสมบูรณ์ก็ความหมายคือก็ต้องเจรจาที่
ครับ
จี บี ซี เนี่ยให้รู้เรื่องก่อนว่าเฮ้ยตกลง
อืม
ความขัดแย้งเรื่องเอ่อที่ปะทะกันนี้เราจะไม่มีการใช้อาวุธกันอีกต่อไปแล้วอย่างสมบูรณ์นะ
อืม ครับ
แต่ถ้าดูจากสถานการณ์ที่ยังหึ่มห้ำหึ่มห้ำกันอยู่เนี่ยนะฮะเติมกำลังของทางกัมพูชามาแล้วก็มาปล่อยข่าวว่าเราจะ บุกเบิกเนี่ยมันมันยังไม่สมบูรณ์อ่ะตอนนี้มันอาจจะเกิดกระสุนลั่นได้ตลอดเวลา
อืม คือ
เพราะฉะนั้นเขาก็ถือว่าต้องคุยกันให้รู้เรื่องก่อนนะฮะ
คือไม่ไม่ใช่ลั่นธรรมดาพี่โก้นะมันจะมีการกระทบกระทั่งกันเกิดขึ้น
อ่า
นะทั้งทั้งที่เป็นควรเป็นเรื่องที่ไม่ควรเกิดขึ้นเนี่ยบิ๊กเล็กท่านบอกอย่างนี้
อืม
ก็เอาวันก่อนผมคุยกับพลเอกนิพัทธ์ทองเล็กนะมันเกิดขึ้นได้สอง เหตุผลหนึ่งปืนลั่นสองอุบัติเหตุนะฮะดูเหมือนจะเป็นคำที่คนละคำกัน
ไอ้ปืนลั่นมันก็อุบัติเหตุแหละ
นะฮะ นะฮะคืออุบัติเหตุจากการที่มีการเผชิญหน้ากัน
อืม
แต่ไม่ว่าจะปืนลั่นหรืออุบัติเหตุเนี่ยนะฮะที่ใช้คำสองคำเนี่ยแต่แท้ที่จริงแล้วมันมาจากสิ่งที่เรียกว่าตั้งใจ แต่ก็โบยว่าเป็นเรื่องของปืนลั่นโบยว่าเป็นเรื่องของอุบัติเหตุมันเกิดขึ้นได้ตลอดและมีโอกาสสูงด้วยถ้ายังเผชิญหน้ากันอยู่แบบนี้
อืม อืม ครับแล้วก็ในการประชุมเตรียมการเมื่อเมื่อวันอาทิตย์เนี่ยนะฮะเขาก็มี
เมื่อวาน ครับ
telephone conference สามฝ่ายกันเนี่ยนะฮะ ก็ทางกัมพูชาก็เรียกร้องเรื่องนี้ให้ปล่อยตัวเราก็ยืนยันว่าเฮ้ยมันเป็นไปตามอนุสัญญาเจนีวาฉบับที่หนึ่งนะฮะแล้วก็บอกว่าเอางี้ละกันถ้าถ้ากัมพูชาหวาดระแวงว่าเราจะไปทำอะไรกับเฉลยศึกเนี่ยก็ให้คณะกรรมการกาชาดสากลสากล
อืม อืม
ไอ ซี อาร์ ซี เนี่ยซึ่งเป็นองค์กรระหว่างประเทศเนี่ยเข้ามาตรวจสอบก็ได้ว่าเราปฏิบัติกับเฉลยศึกอย่างดีตามหลักการนะถูกต้องตามกฎหมายโปร่งใสตรวจสอบได้
ครับ อืม ครับ
เพราะนั้นอยากมาดูก็มาดูนะฮะแต่ไม่ไม่ไม่ใช่ว่าเราแหมสุภาพบุรุษเกินไปก็ในเมื่อสงสัยก็ให้มาดูเพราะเราก็ไม่ได้ไปกดขี่หรือบูลลี่พวกนี้นะฮะ
อืม อืม ครับ